ใ้่เช้า,ชาแล้วเหรอเนี่ยไปดีกว่าเดี๋ยวต้องพาเอาพาฟ้าใสาไปสมัครเรียนอยีกมีน้องก็เป็นอย่างนี้แหละปวดหัว,หวม,ามากเลย ไม่ไ่วงจังเลยอยากนอนตอน่อเอาชินนี้ละเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปทำผมให้สวยๆเอาของพี่จันไม่ต้องหรอกไเปเรียกเรียกฟ้าใสดีกว่า เข้าผิดทางอีกแล้วยุงมาได้รูดๆอุ้ยเดินแล้ก็ตกดอีกเหยไปหาใส่มาค่ะใส่ตื่นเล็บกลิ่นหอมอีอ่ะถูกต้อะ 阿姨，阿姨、啊。 ไปทำกับข้าวที่ฟ้าใสกินดีกว่าเฮ้ยไปซื้อของอันไรก่อนไปซื้อฟ้าของให้ฟ้าใสก่อนหัวอชนอีกแบบเดินไปแค่นั้นเองรีเหน่อยะถึงแล้วอุ้ยเงินใครตกเนี่ยเก็บดีก,กว่าเพราะฉันแม่คนละ ลานี لا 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 smile, genres, ่คะซื้อของ่หมคะวันนี้ซื้อของไปดูแถงกว่อนอะพี่ไปไหนพี่ไปไหนเนี่ยปวดจะปวดไหมเนี่ยวันนี้เนี่ยพรุ่งนี้ก็เปิดเทอมแล้ว เดี๋ยวต้องไปอีกเนี่ยโรงเรียนก็ต้องไปซื้อของก็ต้องซื้อของเราเนี่ยซื้ออบวันนี้ต้องไปซื้ออุปกรณ์เรียนนะเนี่ยอไปดีกว่าโอยไม่ออกเด็กอ่ะก็จะได้ เล่นน้ำจริงๆลงไปเปลี่ยนชุอดอาบน้ำดีกว่าว่าแต่ไม่นั้นน่าจะไปซื้อของดีกว่าอเอาชุดอะไรดีเนี่ยชุดนี้วิไปนอนตื่ใส่เกินอ่ะ วาครีเอเตอร์จากแพลตฟอร์มแต่ไมนี่อุ้ยแต่งอ่าี้อืไปนั่งเล่นดีกว่าไปนั่งเล่นรอแม่อุ้ยไม่ใช่สิรอพี่อุ้ยไปข้างหลังไปเล่นชิงช้าดีกว่าพี่อนี่นี่มันดีจริงๆเลยเนี่ยเห็นชิงช้าดีกว่า เฮ hey, hey. ้ยสวยฮลเชิ้นชาอีจังเลยสวยด้วยมีที่จอดรถเยอะด้ยเอชิชานี้แล้กัน่พี่พี่ะพี่่่ะย แม่วันนี้ก็มาอุดนนเยอะวันนั้นก็มาอุดมเยอะไม่เจ๊ขึนข้นสูง้งค่ะต้องไปดีกว่าเดี๋ยววันนี้ต้องไปทำผมอีกเนี่ยข้างฝั่งข้างฝั่งเรืนะ่อยๆดีกว่า ใช่เดี๋ยวพี่จะขึ้นไปให้ดูห้องก่อนพนอะดีพี่จะเลือกห้องใหม่คนะ่ะอย่าเลือกห้องที่หนูหนอยู่กันพี่รู้ว่าหนูอยู่ห้องไหนแต่พี่ไม่เจอหนูในเพราะหนูอยู่ชั้นสองอพี่ก็รู้ว่าหนูอยู่ชั้นสองแต่พี่แค่มาหาของเองอเลือกห้องดีกว่า ห้องดีไหมนะเอาดูใบห้องนะวิห้องนี้สวยอะแต่ที่กินข้าวมันก็มีห้องเดียวนี่แหละเอาห้องนี้แล้วกันเดี๋ยวบอกหน่อยไว้พี่ขนนอนโทรหาพี่ตังี่ตังพี่ขนนอนด้วยนะก็ได้ค่ะ Yeah. ไปเปลี่ยนชุดว่น้ำดีกว่าเปี่ยนชุดว่าน้ำนี่มันดีจริงๆชุดว่ายน้ำสวยสุดๆเลยไป จริงๆเลยอยากเอาไปไว้เลยนั่นจะอุ้ย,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 ยกระโดดกระโดดชิช้านั่นมันดีจริงนะนั่นหนูสีเขียวที่แรงที่สุดเลยปีละครัค้งด,ด,ดีกว่าเล่นข้างบนสดดีที่สุดและพี่หนูามาเล่นข้างบนนะจ้า วันนี้สนุกจังเลยิ่น้ำลูกไหวโหวน้ำไม่ออกแล้เนี่ยน่าจะไม่ออกโวโวโวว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 สวยัวิัววววตวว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 วลวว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 กวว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 ว เป็นเช่นนี้ดชิเวิลกบอลน่าสนุกไมไม่เบื่อแลยไปเปลี่ยนชุดดีกว่าม่กระโดดลงมา,า่ะหาตายลชิแล้วก็นี่มันสนุกมากจริงๆนะ 你好，เด、嗯、ี、嗯、๋ยวไปต่อ。